มาอีกตัวนั้น มาแม่ แม่เพิ่นมาพอเขาตีไว้อยู่หั่นแหละ เดี๋ยวเอา จานมีบ่หม่องนี้มา เอาไปหน่อยก่อน เอาไปเกลือไก่เนี่ย แม่สิลงภาษาเกลือให้เป็นหน่อยม่อนกิน เป็นหน่อยม่อนนั่นได้แม่บ่พามา ไปแล้วแล่นหลายหลายมาเลย เอามา สารกับหัวอาหาร นั่นเอาอีกแล้ว
ไปใส่แน่ละถุงปุ๋ยน่ะ
ไปเลย หมอ เอ้า เออเตะกันไปนี่ เลย โอ้ย ตัวไหนมันเขากันเนี่ยเอาหัวกินกันบ้าน เขามา น้องมันกันเบิด นั่นย่านเขาก็ไม่บ่ยอม ไป เออไป เดี๋ยวเอา ตัวไหนหนุกตัวเดียว เอากันเอากันดีเลย เฮ้ย มามา โอ้ยอีขาเป็นผึ่งเห็นบ่
มันนี่อ่อนแห้งเลยนี่
โอ้ยออกมาเช้า เห็นแม่นต้นออกก็เลยเอามาไว้ มื้ออื่นผลละมันสิแข็ง ไว้หันละ
อยู่ข้างนอก อยู่นอกก็มี
ฮะ
อยู่นอกก็ซุ่มก็มี
14 โต
14 โต
กินไผกินมันจะไปแย่งกัน ว่าสิไปเกือบไปหน่อยกูบ่มีเกือบล้มมาเอานี่ กัน ไปไหนว่ามีแต่น้ำ คนมันก็ตีลายทั้งเทิงอีก นะ มันเก่งแห้งเนาะ เก่งหลายมันนำกันบ่ เป็นหยังมันจังโผล่แห้ง เอาก็ห้อยให้กินตามหาผู้หญิงก็บอก พ่อ
ไปแล้ว
ไปซะ ไอ้ตัวนี้เขานี่ก้อย ลูกตัวเดียวนี่เขา เปิด เขามา เขา สินำไปเตะกันอีกบ่ บ่เขาก็สร้างม้อมเด้อ ไปกันไป
<laughs>